สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การงานการเงินความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ สองห้าหกสาม เนี่ย อิทธิพลของไพ่สิบดาบเนี่ย จะเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ คนที่เกิดราศีพฤษภเองยังต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วย ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น อาจจะมีคนใส่ร้ายป้ายสี มีศัตรูนะ แต่ว่าปัญหาทุกอย่างนะคะ จะค่อยๆคลี่คลายออกไปแน่นอน รวมถึงนะคะ จะมีเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ ในด้านต่างๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเก่าๆแหละนะคะ ซึ่งอาจจะกลับเข้ามา ฉะนั้นต้องมีสติควบคุมเรื่องของอารมณ์ อย่าประมาทในเรื่องของการใช้ชีวิตเด็ดขาดนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตา ปรากฏไพ่รถศึกนะคะ แล้วก็ไพ่เก้าดาบ ไพ่รถศึกเป็นไพ่อัศวินนะ เป็นลักษณะของคนที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก การทำงานนะ เป็นคนที่เหนื่อยนะคะ แล้วก็ต้องพยายามที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง เข้ามาอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ก็เป็นการบ่งบอกว่าเดือนนี้ก็จะเหนื่อยอีกเดือนหนึ่งนะคะ เหนื่อยแล้วก็ต้องสู้ในเรื่องของการทำงานแล้วทำให้เกิดความสำเร็จให้ได้ แต่เจออิทธิพลของไพ่เก้าดาบเข้ามาประกบติดเนี่ยสินะคะ คือสู้แล้วมันไม่เกิดผลประโยชน์นะนะคะ แล้วก็สู้แล้วมันก็ยังเหนื่อยอยู่นะ เป็นความรู้สึกที่อาจจะมีความท้อแท้ใจเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ คือพยายามทำเต็มที่แล้วนะคะ พยายามที่จะ ทำในเรื่องของการทำงานนะคะ ทุกทางแล้ว แต่รู้สึกว่านะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยยังไม่ค่อยที่จะเป็นไปตามที่คาดคิดเอาไว้นะคะ รวมถึงเป็นลักษณะของความตึงเครียดนะคะ หรือในเรื่องของความอ่อนใจอ่ะ หรือความเหนื่อยใจอ่ะนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาปัญหาหรือความขัดแย้ง หรือข้อตกลงบางอย่างนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะ อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะ บางคนก็รถเสียนะคะ หรือมีปัญหาเกิดขึ้นนะ ฉะนั้นต้องรอบคอบนะคะ ให้มากๆ โดยเฉพาะคนที่จะมีเรื่องของการเดินทาง ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ให้ดีเลย อาจจะเป็นไพ่ตัวบุคคลก็ได้นะคะ ลักษณะนะของคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะ คือคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ย ไพ่รถศึกเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ทำงานสายอาชีพนี้ก็ได้ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะ ขายอะไหล่รถยนต์แบบเนี้ย ขายรถมือสอง ทำเต็นท์รถนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง คนต่างชาติ คือทำงานที่เกี่ยวข้องอะนะคะกับเรื่องของงานข้าราชการอันนี้ถือว่าถูกโฉลกหมดนะคะ คืองานทุกสายอาชีพแหละทำเกษตรก็ได้นะคะ คือมันเกี่ยวข้องหมดน่ะนะคะกับไพ่รถศึกอ่ะเป็นเป็นงานที่ใช้แรงอ่ะนะคะ ฉะนั้นก็มองว่านะคะทุกสายอาชีพเนี่ยก็น่าที่จะเกิดขึ้นอ่ะกับไพ่ตำแหน่งนี้นะ แต่ถ้าเรามองดูอ่ะมันมีเรื่องของความเครียดเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเครียดในเรื่องของงาน เครียดในเรื่องของการต่อสู้ หรือเครียดในเรื่องของอ่ารถหรือยานพาหนะเนี่ยนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีคนเนี่ยนะคะในที่อยู่สายอาชีพที่พูดมาเนี่ยเข้ามาสร้างความเครียดหรือเข้ามาสร้างปัญหาให้ก็ได้นะคะไพ่ The Moon เนี่ยเข้ามาหานะ คือ The Moon ก็ไพ่ความเครียดอยู่แล้วนะคะ ก็อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมนะ ก็คือปัญหาความเครียดความวิตกกังวล ก็ดูความวิตกกังวลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง บางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายนะ ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานแบบนี้นะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะแหละ แต่มองว่าตำแหน่งนี้จะเป็นปัญหาไม่มาก เพราะอิทธิพลของไพ่สิบถ้วยเนี่ยยังเข้ามาเสริมในตำแหน่งที่สองอยู่ ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าไอสถานการณ์ที่มีความเครียด หรือมีความวิตกกังวลเนี่ยยังได้รับการช่วยเหลือนะ จากคนใกล้ชิดหรือคนรักหรือคนในครอบครัว ซึ่งจะมาสร้างบรรยากาศนะคะที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภหรือเข้ามาช่วยเหลือทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ มีความรู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมานะคะ แก้ไขปัญหาหรือต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างละนะ เพื่อที่จะดึงในเรื่องของความรู้สึกนะคะ หรือดึงในเรื่องของความเครียดเนี่ยออกไปนะคะ ก็มองว่าปัญหาจะไม่มาก ฉะนั้นอย่าเครียดเยอะ ไพ่สามไม้นะคะ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญ ตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะคะ การทำงานจะมีการขยายตัว อาจจะมีการประสานงานกัน สองถึงสาม คนขึ้นไป ผู้ใหญ่นะคะ ก็ยังให้โอกาสหรือยังให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญและไพ่สี่ถ้วยนะ ตำแหน่งนี้ก็ยังส่งผลในด้านดีนะคะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้อง คนใกล้ชิดนะคะ หรือคนรักนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของความรู้สึกที่มีความหงุดหงิดบ้าง หรือถูกจู้จี้จุกจิกบ้างนะคะ หรือการทำงานหรือการเงินที่คาดคิดไว้นะคะ อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ คือเราตั้งเป้าหมายไว้สูง มันอาจจะมีเป้าหมายที่ลดลงมาบ้าง แต่ก็ยังถือว่าเป็นไพ่ที่ดีในตำแหน่งนี้ไพ่เจ้าชายถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่เจ้าชายไม้นะคะ เป็นตำแหน่งของบริวาร ซึ่งไพ่สองใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ตำแหน่งนี้ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้ บุตรหลานหรือบริวารลูกน้องนะคะ หน้าที่จะนำข่าวนะคะ หรือนำในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆมาให้ บางคนเนี่ยที่เกิดราศีพฤษภเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของการเรียนการสอบหรือการบรรจุงาน ซึ่งมองว่ามีโอกาสที่ดี บางคนก็มีการเดินทางไปอบรมงานไปสัมมนางาน หรือต้องปรับตัวต้องได้ร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือไล่เลี่ยกัน ก็ถือว่าส่งผลในด้านดีมากๆ ไพ่แปดถ้วยและไพ่สองไม้นะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น คือเปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้ายตำแหน่ง หรือเปลี่ยนช่วงเวลาการทำงานนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มองหาช่องทางในเรื่องของการทำงานหรือหารายได้ใหม่ๆเข้ามา มองว่าตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเข้ามาเนี่ยให้การสนับสนุนหรือให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดีสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภด้วย ไพ่ปีศาจและไพ่หกดาบนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ยิปซีพยากรณ์ค่อนข้างเตือน ว่าความหมกมุ่นหรือความเครียดหรือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะคลี่คลายออกไปแน่นอน เวลานะคะจะเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ มีโอกาสนะคะที่ดีมากขึ้น คือเป็นเดือนที่จะลุกขึ้นมาจากสิ่งที่เราลุ่มหลงมัวเมานะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ ทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเห็นภาพรวมอะในเรื่องของการใช้ชีวิตที่ชัดเจนด้วย ไพ่ปีศาจอาจจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเจ้ากรรมเก่าด้วยนะคะ หรือว่าคนที่มีปัญหาสุขภาพแบบนี้ก็มองว่าปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายออกไปนะคะ แต่ก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์มีสติให้มากๆนะ ตรวจสอบเอกสารสัญญาให้ดี ข้อเสนอที่เกิดขึ้นนะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ไพ่สิบไม้และไพ่พลังนะคะ คืองานยังเยอะอยู่ในช่วงเดือนนี้นะ อาจจะแบกรับภาระในเรื่องของการทำงานค่อนข้างมาก รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีการขยับขยายในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานด้วยนะคะ ไพ่สิบดาบและไพ่หกถ้วยก็มีความเครียด มีความวิตกกังวลนะ อิทธิพลของไพ่เสียหายก็จะเข้าหากัน ก็คือมีในเรื่องของความวิตกกังวลนะอาจจะเกี่ยวข้องกับงานนะ อาจจะถูกนินทาถูกใส่ร้ายป้ายสีนะ อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้าง เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มีปัญหาในเรื่องของความรัก มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็มีเรื่องของความรู้สึกที่อยากจะกลับ กลับไปที่เดิมอ่ะ กลับไปที่เราเคยประทับใจ นะคะ หรือว่าอาจอยากจะพบคนเก่าๆนะ อาจจะกลับไปหาครอบครัวนะ มีความรู้สึกอยากจะพบคนในครอบครัวนะ อยากจะพบเจอเพื่อนเก่านะ รู้สึกว่าอยากจะได้แรงบันดาลใจเก่าๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้คือความสุขอะนะคะ ในเรื่องของความประทับใจเดิมๆเนี่ย อยากจะดึงมันกลับมานะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเนี่ยมีเรื่องของอ่ามิตรภาพนะ หรือมีเรื่องของอ่าชีวิตชีวา หรือมีกำลังใจอะนะคะ ที่จะลุกออกมานะคะ เพื่อที่จะสู้นะ ในเรื่องของการทำงานหรือ ลุกออกมานะ ที่จะขจัดเป็นในเรื่องของอุปสรรคปัญหาทุกอย่างให้คลี่คลายออกไป มองว่าจะมีโอกาสที่ดีนะ คือตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่รุนแรงแล้วก็ต้องระมัดระวังก็จริงนะคะ แต่มองว่าไพ่หกถ้วยเนี่ยเข้ามาหามันก็จะเป็นลักษณะของไพ่ที่ได้กลับไปปรับความคิด ปรับความเข้าใจกัน หรือคนเก่าๆเนี่ย หรือคนในครอบครัวเนี่ยนะ ก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้ชีวิตของคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ มีแรงบันดาลใจมากขึ้นด้วยนะคะ ไพ่ราชาไม้และไพ่เจ้าชายดาบเนี่ย ก็เป็นไพ่ที่เป็นบทสรุปแหละ การทำงานในช่วงเดือนนี้ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะ หน้าที่จะมีเรื่องของการทำงานที่เข้ามา นะรวมถึงคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยอาจจะต้องปรับปรุงในเรื่องของการทำงาน นะถ้าหากว่าต้องระมัดระวังก็คือจะมีคนที่ไม่ว่าไม่น่าเชื่อใจอ่ะหรือไม่น่าไว้วางใจนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานในช่วงเดือนนี้ก็ต้องรอบคอบนะคะแล้วก็ต้องรอดูสถานการณ์ในเรื่องของการทำงานให้ดีด้วยนะคะ คนที่เกิดราศีพฤษภนะคะการทำงานนะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วมองว่าน่าที่จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานได้เริ่มต้นในเรื่องของธุรกิจหรือได้รับโอกาสที่ดีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะโดยเฉพาะบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการคัดเลือกการสอบสัมภาษณ์การไปอบรมงานไปสัมมนางานหรือคนที่อายุน้อยกว่าหรือบริวารเนี่ยอาจจะเข้ามาทำให้การทำงานของคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยยังมีโอกาสที่ดีมาก่อนแล้ว พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะก็เป็นเดือนที่งานค่อนข้างเยอะนะคะงานค่อนข้างหนักแล้วก็มีความเครียดแล้วก็เหนื่อยมากๆในเรื่องของการทำงานคือความวิตกกังวลในเรื่องของการทำงานหรือความขัดแย้งนะคะก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงต้นเดือนด้วยนะคะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุดเป็นลักษณะของการทำงานที่รู้สึกว่าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจไปอย่างมากนะคะแต่ผลตอบรับเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นไปตามที่คนที่เกิดราศีพฤษภต้องการเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะอาจจะมีคนนะคะเข้ามาสร้างปัญหาหรือนำในเรื่องของความไม่สบายใจมาให้ พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยก็มีเรื่องของการขยายงานเกิดขึ้นคืออาจจะมีการประสานงานกันเนี่ย สองถึงสาม คนขึ้นไปแต่ก็มีการพูดคุยหรือมีการปรับเปลี่ยนซึ่งทำให้รูปแบบการทำงานอาจจะ จากที่ประสานงานกันสามคนเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่สองคนนะคะแล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องของการทำงานนะคะซึ่งมองว่าการทำงานยังมีโอกาสที่ดีกับคนที่เกิดราศีพฤษภอยู่แต่มันก็จะเป็นปัญหาที่มีการติดขัดบ้างแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องอดทนมากๆในเรื่องของการทำงานที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ คือไพ่สามไม้อะอย่างที่บอกแล้วบางคนก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะ ขยายงานนะขยายสาขานะแต่ความเป็นจริงแล้วอะเมื่อเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้มันขยายไม่ได้อะมันรู้สึกว่ามันจากสามเนี่ยเหลือสองเห็นไหมคะ หรือว่าร่วมงานกันสามคนอยู่ดีๆเนี่ยก็อาจจะ เหลือแค่สองคนก็ได้ที่ยังร่วมงานกันหรือประสานงานกันอยู่ นะคะมันก็เลยทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภรู้สึกงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างเหนื่อยแหละนะคะแล้วก็ค่อนข้างรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยนะคะไม่ได้ทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภรู้สึกดีอ่ะแล้วก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าการทำงานมันจะเกิดความก้าวหน้าในช่วงเดือนนี้นะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ค่อนข้างเตือนว่าอย่าไปเครียดเยอะในเรื่องของการทำงานคือเวลานะคะจะเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะในแง่มุมที่ดีทุกๆด้านนะคะ ไพ่การทำงานหรือไพ่ไม้ที่เข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ก็ปรากฏไพ่สิบไม้งานมากเห็นไหมคะและมีไพ่สามไม้ก็คือเป็นงานที่มีการขยายตัวแล้วก็มีไพ่เจ้าชายไม้เห็นไหมคะก็หมายความว่าธุรกิจการงานมันยังเคลื่อนไหวในแง่มุมที่สูงมากขึ้นนะ นะคะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นบ้างแต่การทำงานก็ยังมีโอกาสนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงาน ซึ่งเป็นไพ่ที่เข้ามาเสริมนะคะ ก็ปรากฏไพ่ห้าเหรียญนะ ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยจะเครียดในเรื่องของการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะได้รับแรงกดดันจากผู้คนรอบข้างด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นต้องลดความเครียดลงมีสติให้มากๆนะคะ จะทำให้การทำงานยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นอยู่ คนที่มีความคิดที่จะลงทุนในช่วงเดือนนี้นะ ต้องวางแผนให้ดี นะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะ แต่ถ้าคนที่ลงทุนไปแล้วเนี่ย เมื่อห้าเหรียญปรากฏขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีสติอย่างเดียว แล้วก็รอนะคะ ให้ในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันคลี่คลายลงไปเอง มันจะมีความเครียดนะ ความเครียดสะสม ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกกดดัน ในเรื่องของการทำงานต้องสร้างผลงานนะคะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของการทำงาน หรือความไม่เชื่อมั่นน่ะ ในเรื่องของการทำงานอาจจะเกิดขึ้น เป็นลักษณะของคนที่ท้อแท้ในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือไม่ได้รับการตอบรับในเรื่องของการทำงานเท่าที่ควรนะคะ อันนี้ก็ต้องรอบคอบนะคะ แล้วก็ต้องเสริมสร้างในเรื่องของกำลังใจของตัวเองให้มากที่สุดด้วย ส่วนคนที่ว่างงานอยู่เนี่ยนะคะ ต้องพยายามต่อไปนะคะ มองว่าหน้าที่จะมีโอกาสแต่ห้าเหรียญส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็อาจจะ ต้องอดทนสักนิดหนึ่งอ่ะ มันเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโชคอ่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ มองว่าอาจจะมีเรื่องของรายได้ที่ดีนะคะ มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายบางส่วนเกิดขึ้นบ้าง หรือการเงินที่คาดหวังไว้อาจจะน้อยลงไม่เท่ากับที่ตัวเองต้องการเท่าไหร่ หรือเป้าหมายที่วางไว้ แต่ก็มองว่าโอกาสในเรื่องของการเงินหรือรายได้เนี่ยยังเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ต้องรอบคอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่รั่วไหลออกไป ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยายงานนะคะ หรือมีปัญหาการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง ยานพาหนะนะคะ หรือการเงินที่มีเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกันนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามานะในช่วงต้นเดือนนะคะ ตุลาคม คือปัญหาการเงินมันจะติดติดขัดขัดแหละนะคะ แล้วก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เข้ามาในทุกๆด้านนะคะ พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนแล้วปัญหาการเงินจะค่อยๆคลี่คลายออกไปนะคะ แล้วก็ยังมองเห็นช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการหารายได้เพิ่มเติมด้วย แต่ก็ต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะคะ หรือเข้ามานะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนเนี่ยอาจจะเข้ามาหวังผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินได้ หรือเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยมีปัญหาค่าใช้จ่ายหรือมีเรื่องให้เสียเงินออกไปอะนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ ก็มองว่าต้องรอบคอบแล้วกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยหรือเรื่องของการเดินทาง หรือเรื่องของยานพาหนะการซ่อมแซมเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังเลย มันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ปรากฏไพ่เดอะซันนะคะ ก็เป็นไพ่ที่มาเสริมว่าการเงินของคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยจะไม่มีปัญหาเยอะนะ จะมีโอกาสนะในเรื่องของรายได้ที่ดีหรือมีการแก้ไขปัญหา หรือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเงินที่ดีมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นมองว่าโอกาสต่างๆในเรื่องของการเงินยังเข้ามาอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรัก หรือมีโอกาสที่จะมีคนเนี่ยเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องพัฒนานะคะ คือรักใครชอบใครอ่ะก็เข้าไปเปิดเผยความรู้สึกเลยนะคะ ว่าเรารักหรือเราชอบหรือเราสนใจจะทำให้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอ่ะมีโอกาสนะคะ ที่ดีคือจะรู้อ่ะว่าเขาจะคบกับเราได้ไหมนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์จะไปกันได้ไหม หรือจะรับไมตรีนะคะ จากตัวเราเองหรือเปล่า ก็จะทำให้เรื่องของความรักชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยก็มองว่าอาจจะมีธุรกิจร่วมกันมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยความรักก็ยังไม่ค่อยที่จะสดใสเท่าไหร่ เหมือนมีเรื่องของปัญหาหรือความไม่สบายใจเกิดขึ้น อาจจะมีความหึงหวงนะ หรือมีความกังวลใจในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความคิด แล้วก็ปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ดีนะคะ อิทธิพลของไพ่เดอะมูน ไพ่ปีศาจ และไพ่แปดถ้วยนะคะ เข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าปัญหาความรักจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ ปรากฏไพ่ราชินีพระจันทร์ สำหรับคนโสดแล้วก็เป็นเดือนที่มีเสน่ห์ จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะ แต่ต้องตรวจสอบให้ดีว่าคนนั้นมีครอบครัวหรือมีคนรักหรือยังนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ไพ่ราชินีพระจันทร์เป็นการบ่งบอกว่าระมัดระวังปัญหามือที่สาม นะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังโรคเครียดนะคะ อาการปวดกล้ามเนื้อ นะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบขับถ่ายกระเพาะปัสสาวะอักเสบ คุณผู้หญิงก็มดลูกช่วงล่างนะคะ น้ำเหลืองนะคะ หรือน้ำในร่างกายเนี่ย อันนี้ต้องดูแล มีเรื่องของนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนักตัวหรือฮอร์โมนนะคะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของอาการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ ระบบทางเดินหายใจนะคะ คือต้องรอบคอบอะนะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้ดีนะ โดยเฉพาะนะคะ คือไพ่ปีศาจก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคที่มีเรื่องของการติดเชื้อกัน เรื่อง เรื่องของการอักเสบ โรคทางเพศสัมพันธ์แบบนี้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ให้มากที่สุดนะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปรากฏไพ่จักรพรรดินะคะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดศีรษะ นะคะ ไมเกรน อันนี้ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ คนที่เกิดราศีพฤษภวันอาทิตย์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานยังเหนื่อยมากๆ แล้วก็ค่อนข้างเครียดหรือกดดันในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้ ปัญหาการทำงานหรือความขัดแย้งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าการทำงานนะคะ หรือว่าในเรื่องของการทุ่มเทแรงกายแรงใจอ่ะที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ยังไม่ได้ส่งผลด้านดีนะคะ ยังมีปัญหาหรือยังไม่เกิดความสำเร็จหรือความก้าวหน้าเลย แล้วยังติดขัดในเรื่องของการเดินทางอีกนะคะ แล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการทำงานที่ยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นขอให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์มีสติให้มากๆ มองว่ายังมีโอกาสที่จะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซม การต่อเติมนะคะ หรือว่าการซ่อมรถหรือปัญหาเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะนะคะ หรือการเดินทางเนี่ย ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นปัญหาสุขภาพด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความรักที่ไม่ค่อยที่จะสดใสเท่าไหร่ คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ค่อนข้างอึดอัด มีปัญหาชีวิตรักนะคะ แล้ว ในเรื่องของความสัมพันธ์นี่ก็ขาดในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ยิ่งทำให้เรื่องของความรักนะคะ ค่อนข้างแย่นะคะ ฉะนั้นต้องรอบคอบปรับความเข้าใจกันให้มากๆนะ คนที่เกิดราศีพฤษภวันจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ หรือเปลี่ยนช่วงเวลาทำงาน เป็นเดือนที่จะมีการประสานงานกันเป็นคู่หรือเป็นทีมนะคะ หรือมีที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น ธุรกิจการงานยังมองว่ายังมีโอกาสที่ดีนะ รวมถึงคนที่มีที่ทางให้เช่านะคะ ก็น่าที่จะมีเรื่องของการทำงาน เอ่อ มีเรื่องของรายได้ตรงจุดนี้ คืออาจจะมี อ่า ที่นะปล่อยให้คนเช่าแบบนี้หรือทำประโยชน์นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือคนที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะ ก็มองว่ามีโอกาส ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่านะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มองหาช่องทางในเรื่องของการหารายได้ใหม่ๆ ซึ่งมองว่าการเงินดีๆนะคะ ยังเกิดขึ้นอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยยังไม่มีโชคนะคะ เพราะเป็นคนมีเป้าหมาย ฉะนั้นยังมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานหรือนะคะ อาจจะมองว่า ให้เวลาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะว่าความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องปรับความสัมพันธ์กันโดยด่วนนะคะ ความรักอาจจะมีปัญหามีความไม่เข้าใจกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กันในช่วงเดือนนี้นะ คนที่เกิดราศีพฤษภวันอังคารเป็นเดือนที่ดีนะคะ การทำงานค่อนข้างโดดเด่นนะ มีการขยับขยายธุรกิจการงานเกิดขึ้น อาจจะมีการประสานงานกัน สองถึงสาม คนขึ้นไปนะคะ ผู้หญิงอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะคะ งานมีความก้าวหน้า มีการโฆษณา มีการประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ทำให้ธุรกิจการงานเนี่ยยังสามารถขยายต่อไปได้อีก ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีๆจะเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสค่ะที่จะพบรักนะคะ อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันในเรื่องของความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักอาจจะมีธุรกิจร่วมกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็มองว่าความสัมพันธ์นะคะ ยังต้องปรับหรือยังต้องหาเวลาให้กันอยู่นะนะคะ ต้องพูดคุยอะนะคะ ใส่ใจกันเยอะๆ จะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขมากขึ้น คนที่เกิดราศีพฤษภวันพุธนะคะ มองว่าการทำงานในช่วงเดือนนี้ยังส่งผลในด้านดีนะคะ ยังมีโอกาสในเรื่องของการทำงานที่ดีเกิดขึ้นอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของปัญหาหรือมีเรื่องของความเครียดเกิดขึ้นกับเรื่องของการทำงานบ้างนะ แต่ปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายออกไป และยังส่งผลด้านดีสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภวันพุธนะคะ คนที่ทำธุรกิจขายตรง หรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการขายน้ำ เครื่องดื่มของมึนเมานะคะ หรือธุรกิจกลางคืน ธุรกิจท่องเที่ยวนะ หรือธุรกิจการงานอะนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความต้องการอะคือรูปรสกลิ่นเสียงอะความบันเทิงอะนะก็มองว่าถูกโฉลกหมดนะธุรกิจขายตรงก็ใช่นะคะก็มองว่าจะมีการปรับเปลี่ยนที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่านะคะรายได้ยังเข้ามาอยู่แต่ก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นฉะนั้นยังต้องรอบคอบ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะพบรักค่ะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนแล้วต้องตรวจสอบ ให้ดีด้วยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีครอบครัวหรือเปล่านะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาคู่ครองคนรักอ่ะอาจจะนอกใจนะหรือมีมือที่สามเกิดขึ้นฉะนั้นต้องรอบคอบนะคะในเรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้ถ้าคนรักหรือคู่ครองมีการเดินทางเกิดขึ้นต้องระมัดระวังถ้าไปด้วยกันได้ให้ไปด้วยกันเลยถ้าปล่อยให้ไปคนเดียวนะก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันแน่นอนนะคะ คนที่เกิดราศีพฤษภวันพฤหัสบดีนะคะเป็นเดือนที่การทำงานค่อนข้างมากเป็นเดือนที่จะมีการขยับขยายธุรกิจการงานเกิดขึ้นนะคะค่อนข้างเหนื่อยแหละในเรื่องของการทำงานแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จผู้หญิงอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะคะหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายแต่มองว่าสามารถที่จะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยกลับมาฟื้นตัวหรือมีเรื่องของรายได้เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยมองว่ายังไม่มีโชคนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ความรักต้องปรับความคิดกันนะคะอาจจะเป็นเดือนที่ งานค่อนข้างมากไม่มีเวลาให้กันนะหรือบางคู่เนี่ยทำงานร่วมกันเนี่ยก็ต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันนะคะอย่าพยายามสร้างความขัดแย้งนะคะจะทำให้เรื่องของความขัดจะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยนะคะมีปัญหาเพิ่มขึ้นนะคะ คนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ วันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่ต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้ชีวิต เป็นเดือนที่จะมีเคราะห์นะคะ ฉะนั้นต้องมีเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะ แล้วก็ต้องไม่ประมาทในเรื่องของการใช้ชีวิตเด็ดขาด การทำงานอาจจะถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสี ถูกทรยศหักหลังนะคะ หรือมีคนคิดไม่ซื่อ หรือมีปัญหาเก่าๆกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะ แต่มองว่าปัญหาต่างๆเนี่ยอาจจะไม่มากนะ จะมีการฟื้นฟูนะคะ ในเรื่องของปัญหาเก่าๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของของการเดินทางอะนะคะ กลับไปรวมญาตินะ หรือว่าได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าหรือจากคนในครอบครัวนะคะ ซึ่งจะทำให้การแก้ไขปัญหานะคะ หรือในเรื่องของความไม่สบายใจเนี่ยคลี่คลายลงไปได้ บางคนเนี่ยสิบดาบกับหกถ้วยก็อาจจะเดินทางนะ ไปสถาน เดินทางไปสถานที่โบราณอะนะคะ ไปท่องเที่ยวอะนะคะ หรือไปที่เก่าๆที่เดิมๆอะ ที่เรารู้สึกว่าเรามีความผูกพันอะ เรารู้สึกว่ามีความประทับใจในช่วงเดือนนี้อะนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่าต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายจะเยอะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสค่ะที่จะพบรัก อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือคนเก่าๆเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยามองว่าจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะแยกกันอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แต่ก็จะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกัน หรือถ้าความสัมพันธ์ไม่ได้แยกกันอยู่ แต่มีปัญหาความรักกัน ก็เป็นเดือนที่ควรที่จะหันหน้าพูดคุยกัน ใส่ใจเทคแคร์ดูแลห่วงใยกัน จะทำให้เรื่องของความรักมีโอกาสที่จะกลับมาอยู่ร่วมกันได้นะคะ หรือกลับมาคืนดีกันได้นะ คนที่เกิดราศีพฤษภวันเสาร์นะคะ มองว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ ยังเข้ามาอยู่นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานด้วยนะ ซึ่งดูเหมือนว่าอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาในเรื่องของการทำงาน คืออย่าเชื่อใจใครเยอะในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ต้องพยายามที่จะปรับปรุงในเรื่องของการทำงานอย่างเต็มที่ด้วย ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารด้วยนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ มองว่าต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์ หรือเข้ามาทำให้เสียในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดแล้วมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ แต่เป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่จะมีปัญหากัน ฉะนั้นต้องพูดคุยปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความสุขนะ หรือต้องยืดหยุ่นนะนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ให้เยอะๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้เนี่ย วันนะคะ ที่เป็นวันมงคลน่ะ วันที่เป็นวันดีนะ สามารถประกอบกิจการงานแล้วนะคะ ก็เกิดโอกาสนะคะ ในเรื่องของอ่าความสำเร็จนะคะ ก็คือนะคะ วันอังคารนะคะ รวมถึงนะคะ วันพฤหัสบดี วันพุธ วันจันทร์ แล้วก็วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ และก็วันศุกร์ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเจรจาหรือการต่อรอง หรือการแลกเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง มองว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะเข้ามาอยู่นะคะ โดยเฉพาะคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานเนี่ยอาจจะมีคนที่ตีสองหน้านะ หรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาติดขัดบางอย่างอยู่นะ แต่ผู้ใหญ่เนี่ยยังเข้ามาให้การสนับสนุน หรือยังเข้ามาให้โอกาสที่ดีนะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภในเรื่องของการทำงานอยู่ในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีความรู้สึกว่ามีเรื่องของการเงินที่ยังถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ นะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างนะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่มองว่าปัญหาการเงินที่ติดขัดเนี่ยจะยังได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือยังมีเรื่องของการเงินเนี่ยที่ยังส่งผลในด้านดีสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นคนที่เข้ามานะคะ คือเข้ามาพัวพันมากกว่าหนึ่งคน อาจจะเป็นความรักต่างวัยก็ได้ หรืออายุอาจจะไล่เลี่ยกัน หรืออาจจะเป็นความรักเพศเดียวกันก็ได้นะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ แต่ก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์นี่แหละเข้ามาพัวพัน และความสัมพันธ์ก็ยังไม่ค่อยที่จะชัดเจนเท่าไหร่ ฉะนั้นก็ต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ความสัมพันธ์รักเนี่ยอาจจะมีข้อตกลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความระแวงสงสัยเกิดขึ้น แต่จะพูดคุยกันเคลียร์ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กันได้อย่างลงตัว ฉะนั้นก็ถือว่าความรักยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นอยู่นะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ